ครับพาดูบรรยากาศเย็นๆสำหรับ เย็นวันนี้นะครับที่แพเปียกริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านจำป๋อง อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวผมจะขอนะครับ ฟังความรู้สึกนะครับนะวันนี้ก็มีพี่น้องชาวเวียงแก่นนะครับมาเที่ยวด้วยนะครับว่าความรู้สึกนะครับมีเยอะๆนะครับนะไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครนะครับวันนี้มาแล้วนะครับมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนะ วันนี้ก็ชิวๆเลยนี่ครับมาเจอสามหนุ่มสามมุมนะครับสามหนุ่มสามมุม นะครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับเออ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างมาที่แพเปียกแม่น้ำโขงบ้านจำป๋องนะครับฝาก ฝากประชาสัมพันธ์
โอ้บรร บรรยากาศดีมากเลยครับเชิญชวนให้ทุกท่านมานะครับบรรยากาศโอ้
เออ ครับ
กินเบียร์ด้วย
เออ
บรรยากาศ ดี น้ำใส
นะเย็นสะอาดนะ
แล้วก็เย็นสะอาดเย็นสบายครับ
เออ
เชิญชวนทุกท่านมานะครับ
ครับครับมาที่แพเปียกบ้านจำป๋อง
ครับ
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะ
แพเปียกบ้านเจ้าของ
ครับขอบคุณมากครับนะที่ยังไงก็พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับนะสบายๆนะครับดูด้านนี้ครับลูกหลานของท่านก็ พามาเล่นด้วยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับด้านนี้นะครับนะโอ้โหด้านโน้นก็จะสังเกตเขาจะลอยนะครับตาข่ายหรือว่าลอยมองนะครับด้านนี้นะครับหาปลาไปด้วยดูบรรยากาศชิวๆนะครับนะนี่คือบรรยากาศแพเปียกแม่น้ำโขงบ้านจำป๋องอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ